อุ้ย อันนี้บน ปาดพี่น้อง จะเบิ่ง ปาด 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 พี่น้อง ยาฮู ปาด ข่อยบ่ตัดขาเด้อพี่น้อง ข่อยฟ้าว มาฝนตกพี่น้อง ฝนตก หลังฝนตก ดอกนี้ก็งามพี่น้อง ปื๊ด ดอกนี้แม่ อุ้ย งามพี่น้อง งาม ข่อยนึกว่าข่อยหน้ามึนผู้เดียวพี่น้อง <laughs> ฝนหยุดตกกับเข้าป่า ข่อยก็เห็นฝรั่งเข้าป่าคือกัน <laughs> สองดอกพี่น้อง สองดอก สามดอก ว้าย งามงามงาม งามงามงามพี่น้อง งาม ฝนหยุดตก ฝนหยุดตกข่อยก็เข้าป่าแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี ขอให้ได้เข้าป่าเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย ดอกงามแม่ ไผสิบ่อยากเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้ก็งามพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เสียงเครื่องบินพี่น้อง ถอดถุงมือเด้อพี่น้อง เอาถุงมือมาผิดไหม ไปหยิบสีขาว อันนี้ยังหน่อยอยู่ ปิดไว้ก่อน หยิบถุงมือมาผิดไหมพี่น้อง หยิบสีขาวมา มันเลยสกปรกไหม ข้อยก็เลยถอดออก ใส่ได้อยู่พี่น้อง แต่อยากหัวเนาะพี่น้อง <laughs> ฝนหยุดตก ข่อยกับเข้าป่า ข่อยคิดว่าข่อยเร็วแล้ว ฝรั่งยังเร็วกว่าข่อยอีก ฝรั่งเข้ามาก่อน ข่อยตัดขาเห็ดไว้เต็มเลยพี่น้อง งึดหลาย <laughs> ฝรั่งเร็วกว่าข่อยอีกพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำก้นฝรั่ง ข่อยก็ได้คือเก่าเลยพี่น้องจะเบิ่ง <laughs> ข่อยก็ได้เห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย จักรยานน้อยข่อย นู้นพี่น้อง รถฝรั่งจอดอยู่พุ้น เขาเอารถเก๋งเขามาเก็บเห็ดไหมพี่น้อง เบิ่งฮอยเขาเจ้าตัดขาถิ่ม ฮอยเขาเจ้าตัดขาพี่น้อง ปาด เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด ขอจักช็อตเนี่ย งามอยู่เด้พี่น้อง งามอยู่เด้ ข่อยมักเห็ดผึ้งเลือดนี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มด อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ว้าย ออกอยู่ข้างทางนี่แหล้วพี่น้อง เอาคือเก่า ปาด ดอกนี้ก็งามพี่น้องเบิ่ง ดอกนี้ก็งาม เอา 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 เปิด ปาด พี่น้อง ก็ได้เห็ด งามคักแท้วะ อุ้ย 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 พี่น้อง ฝนตกตั้งแต่เช้า <laughs> ข่อยก็มาเก็บเห็ดคือเก่า กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มืดแล้ว จักโมงแล้วนี่ บ่แม่น 5-6 โมงแล้วบ่ ข่อยกลับบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องแกเบิ่ง โอ้ย สงสัยก็เอาจักรยานเหยียบเพิ่นแหม จอดจักรยานไว้บ่ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาเสียดาย แต่ว่าข่อยก็เอา โอ้ย โอ้ย แตกจ่อย ตาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ จอดจักรยานก็บ่เบิ่งทางเลยพี่น้องเอ้ย ยายแก้วนี่ ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง หล่นกะตาข่อยคือเก่า ข่อยบ่ได้ตัด ข่อยสิไปตัดเฮือนพี่น้อง เพราะว่ามันมืดแล้ว มันค่ำแล้ว ข่อยฟ้าวมาเก็บนี่ เบิ่งในเพิ่นเปียกฝน กลับกันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ป่าเก่าป่าเดิมข่อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศในป่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปยายแก้วก็ได้ ขอบพระคุณมากๆเด้อจ้าเด้อ ผึ้งหวานดอกหนึ่ง ตาข่อยดีดีเด้อพี่น้อง อุ้ย พี่น้องจะว่าก็เห็นหยังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย ห้าดอกหม่องนี้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย งามบ่พี่น้อง งามบ่ ห้าดอกจ้า พี่น้อง ดอกนั่นแม่เฒ่าแล้ว พุ่นอีก อุ้ย เดี๋ยวๆ เห็ดหยังเนี่ย เห็ดผึ้งเลือดบ่ โอ้ย บ่แม่น เห็ดอันนี้แหม เห็ดผึ้งขาแดง มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่งเนี่ย นึกว่ามันเห็ดผึ้งหวาน แต่นี่เห็ดผึ้งหวาน ดอกนี้เอาได้บ่ เอาได้อยู่พี่น้อง ขาแข็งแข็ง ก็สิไปเอาฟองน้ำเพิ่นออกพี่น้อง ดอกใหญ่แหม สองดอกจ้า สองดอก เสียงฟ้าฮ้องหึมหึมมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ข่อยต้องออกจากป่าซะละมั้งเนี่ย ฝนสิตกไหมพี่น้อง นี่อีก นี่อีก พี่น้อง นี่อีก สองดอก สองดอก ค่อยเอา ค่อยเอา พี่น้องจะได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ ตึมๆ อยู่ จะเบิ่งเพิ่นออกพี่น้อง หนึ่ง พุ้นอีกสองดอกพี่น้องนั่น สองดอก โอ้ย ออกงามคัก เอา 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 สามดอกพี่น้อง สามดอก เห็ดอันตรายมาแล้วพี่น้อง เห็ดนางมารร้าย สวยอันตราย เบิ่งพี่น้อง ท้องฟ้ากำลังมืดตึบมา ห่วย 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 อย่าฟ้าวตกแหม แสงแดดส่องแหมพี่น้อง ป้าด ก็เจอเห็ดผึ้งเลือดดอกงามงามพี่น้อง โอ้ย ยุง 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 ว้าย ค่อยเอาพี่น้อง ค่อยเอา สองดอกพี่น้อง โอ้ย สงสัยเอาบ่ได้แหม โอ้ย เน่า อันนี้ก็เฒ่าแล้ว แต่ว่าข้อยสิเอาดอกนี้ ข้อยเอาดอกนี้พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ดอกนี่ ปาด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปาด หม่องนี้พี่น้อง โอ้ย มันเฒ่าละ จังไดวะ เอาบ่เอา เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เอาบ่ได้ก็บ่เอา อุ้ย งามพี่น้อง ป๊าด ดอกนี้แม่พี่น้อง เฒ่าแล้ว ปื๊ด โอ้ย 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 อุ้ย ขาแน่นอยู่ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย ข้อยบ่เอาดอก ให้เพิ่นอยู่นี่ซะ เมื่อวานนี่ข้อยก็มาอยู่ ข้อยคือบ่เห็นหม่องนี้วะ โอ้ มีแต่เฒ่าเลยแหม ข้อยไปเอาฟองน้ำเพิ่นออกก็ได้พี่น้องเอ้ย ฟ้าเอ้ย อย่าเพิ่ง ฝนเอ้ย อย่าเพิ่งตกเด้อ อย่าเพิ่งตกจ้ะ อย่าเพิ่งตก ข้อยสะออนเห็ดดอกนี่พี่น้องเบิ่ง ใหญ่กว่าฝ่ามือข้อยอีก จะได้ยินเสียงฟ้าบ่พี่น้อง ฟ้าฮ้องตึมๆอยู่ อันนี้ก็ดอกใหญ่คักพี่น้อง ป๊าด แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว ปื๊ด ใหญ่กว่ามือข้อยอีกไหมพี่น้องเบิ่ง ป๊าด เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วพี่น้อง ไอ้นั่นก็นางมารร้ายพี่น้อง เห็ดอันตราย เสียงฟ้าฮ้องอยู่หึมๆเยอะ ข้อยก็สิได้ออกจากป่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกแหม ย่านฝนตก เต็มตะกร้าคือเก่าพี่น้อง ข้อยเข้าไปแป๊บเดียว นี่เนี่ย ป่านี่ ป่านี่ ฟ้าฮ้องตึมๆแล้วข้อยสิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ขี้ฟ้าไหลมายาวๆแล้ว หลายๆคือเก่าพี่น้อง หลายๆคือเก่า เต็มตะกร้าคือเก่าจ้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เข้าป่ามื้อใดก็ได้